มื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณครับ เออ ลูกค้าที่น่ารักทุกคนครับผม นี่ที่คอย support ก๋วยเตี๋ยว มาโดยตลอดครับพี่น้องครับ นี่เจ้านายเพิ่งก็มาเอาป้องนี่แหละครับ ผม โอ้ยลดน้ำตาลมาลงน้ำตาลพี่น้องครับ อืม นี่ผู้ชายขายน้ำครับผม เออ โรงงานไงยังเฮ็ดอย่างเนาะมื้อนี้เนาะอืม ขอบบุญขอบคุณไปยัน ลูกค้าคือเก่าครับ อืม ที่คอย support ก๋วยเตี๋ยวครับผม นี่จักถ้วยนี่พี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามถ้วยครับผมได้เฮ็ดแล้วได้นี่ อืม แต่อันยังบ่เฮ็ดนี่ต้อง ยังอีกครับ นี่มาเด้อมาเด้อ เออเอา กำลังฮือผ้ากันครับพี่น้อง อืมผ้าลงแล้วพุ่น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  พุ่นพากันกำลังฮือผ้ากันถ้าลงน้ำตาลแล้วพี่น้องครับ นี่มาเด้อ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  กินข้าวกินน้ำกันสักก่อนเด้อครับ อืม อ่านี่นะพี่น้อง ว้าอืม บ่าวขายน้ำเพิ่นก็ได้ อืม อืมมันสิเหมือนนะพี่น้อง ครับ เอาเส้นนะครับ เส้นเล็กหมูเนื้อไก่ เนื้อเนาะโอเค ธรรมดาสี่สิบห้าพิเศษห้าสิบ เอาแบบไหนครับ
เอาหกสิบ
หกสิบจุก ห้าแปดสิบ <laughs> แบบไหนหกสิบเนาะมาเอา
มีข้าวเปล่านะบ่
เงินก่อนบ่มีครับ เจ้าเฮ็ดหยัง
เอากินครับ
บ่โอ้ยมันก็คักปันยังแล้วเนาะของขนาดแล้วแล้วบ้านนี่ ใส่กับข้าวเปล่าเนาะ
ผมมากินก๋วยเตี๋ยว